เตรียมตัวจุก
เขาได้ข่าวว่าอยู่บ้านต่อยควายตายเลย
มัน
แบบเดี้ยงแบบอย่างอย่างกับแมวเลยใครนะรอบแรกอ่ะ
ไม่เดียว
หอบลิ้นห้อยอย่างเงี้ย ไม่เดียวอ่ะ
ไอ้ผมนี่
เออ นั่งอย่างเงี้ย โหยิงจรวดแบบ เนี่ยโคตรโหดอะบอกหวานเนี่ยร้อยยี่สิบนี่มันติดมาจากข้างในนะร้อยละยี่สิบโอ้โห ไม่ไม่ทิ้งนิสัย
เอาแย่เอาแย่
เออ
นี่รายการอะไรเนี่ยสิบแปดบวกวะเนี่ย
เอาดีๆดิ ตื่นมาเนี่ยเราอ่ะเอาไปเติมเอาเอาไปเติมก่อนมา
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับรายการ
สวัสดีครับ กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ครับผมอ่า
ครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วง
กาลครั้งหนึ่ง Fight season สองในรอบแปดคนสุดท้ายอ่าวันนี้เราจะรู้แน่นอนว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเพราะวันนี้เป็นไปรอบ mini final คือตัดเชือก ก็คือ
โค้กไปไหนไปเรียกโค้กมาครับ
โค้กหมดครับเหลือแต่เป๊ปซี่เฮ้
ฮะ
ไม่ใช่โค้กไม่สบายต้องบอก
โค้กไม่สบายครับก็เลย
ติดภารกิจติดจี
เลยรบกวนพี่ปุ้มอ่าพี่ปุ้มเจนเซ่นของเราว่างๆอยู่ขายหนังปลาก็เลยเรียกมาเป็นพิธีกรแทนเดี๋ยวเรา
อ่า อืมก็อาจจะไม่เหมือนโค้กบอกไว้ก่อนแต่เดี๋ยวผมจะปั่นป่วนให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเขาพร้อมขนาดไหน
ไปรออะไรอ่ะ
ไปไปดูกันเลย
โอเครู้เรื่องกับเบื้องเครื่องไปเลยวิ่กินเดียวเลย
อ่า
อันนี้ของปลาเนี่ยอร่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อผม
เป็นไงวันนี้รู้สึกเป็นไงเนี่ยวันนี้จะขึ้นชกเนี่ย
ผมเหรอ
เออ
ก็วันนี้มาเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยฟิตเต็มที่ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็
เขาไม่ได้ต่อยเขาไม่ได้ต่อย
นี่ใครอ่ะ เอ็มโคราชไม่ใช่ มานะโอ้โหสวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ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 
มานะกาวกระโทก
ครับผม
วันนี้เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
อะไรหวานเจี๊ยบ
ผมไม่หวานเจี๊ยบ
เต็มที่มาเต็มที่เราวันนี้ต้องบอกว่าเต็มที่มา
โคราชหวานเจี๊ยบเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่เต็มที่
คิดยังไงกับคู่ต่อสู้วันนี้
แม่น่าจะจุกน่าจะอิ่มเข่า
เจอใครวันนี้เจอใคร
เราหรือเขา
เจอพี่นันผม
กลัวลูกไหนนะเขา
โอ้โหเข่าพี่นันเข่าแหลมมากแต่ว่าผมก็เตรียมเข่ามาเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวรู้ว่าเข่าโคราชกับเข่าสระบุรีเข่าใครจะจุกกว่ากันเตรียมตัวจุก
เตรียมตัวจุก
น่าจะเป็นผมมาจุก
เขาเขาหรือเรา
น่าจะเป็นผม
เฮ้ย
ไป
นี่ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน
กินหนังปลา
เฮ้ยหนังปลาใครอ่ะหมูเจ้านี้ผมกินแล้วแม่งโคตรอร่อยอ่ะ
ไม่
ปูเจ้าที่ผมก็กินท้องเสียดิไม่ใช่ไอ้นี่
เนี่ยเดี๋ยวตบปาก เดี๋ยวตบปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แพ้ไหมอย่างนี้
ชนะถ้าใครกินหนังปลาพุ่มเย็นเส้นชนะเพราะนัก
เขาไม่ได้ต่อยเขาไม่ได้ต่อย
ชนะใจคุณดูไง
อ๋อ
แดกเก่งไปไป
ไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
หนังปลาไปนี่ดีกว่าปะเราเจอมานะไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เรามาหาพี่มานีก่อนเลยครับโหสวัสดีครับพี่มานีโอ้โห
ชูใจ
สวัสดีครับ สวัสดี
ใช่พี่มานีปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
นายโคราชครับผม
พี่นายโคราช
พี่นายโคราชคู่ชกเราเป็นใครเราเป็นใครนะ
แชมป์ใต้ครับ
แชมป์ใต้แล้วไงประมาทเขามะ
ไม่ไม่ครับไม่
แต่เขามีอาวุธที่เด็ดนะทั้งเข่าทั้ง
ใช่เห็นเห็นเขาอยู่ครับเร็วเขาเร็วแล้วก็อาวุธหนักใช้ได้
ทั้งหมัดนะ เขาแข็งแรงด้วยนะ
ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาสู้เขาบ้าง
ก็มีหมัด
หมัดเราคมหรือเปล่า
ผมแน่นอน
เขาได้ข่าวว่าอยู่บ้านต่อยควายตายเลย
มันตายก่อนต่อยแล้ว ฝากสามคำให้พี่แชมป์ใต้หน่อยที่พี่จะเจอกันเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย
แชมป์เหนื่อยแน่ครับงานนี้
อ่า
อ่าแชมป์เหนื่อยแน่
เหนื่อยแน่ฝากแชมป์ใต้ด้วยนะเดี๋ยวก็ไม่อ้วกบนเวทีโอ้โหก็ยังต่อยอยู่แล้วไม่กินข้าว
ต้องคุยกับแขกรับเชิญเขาดีๆนี่ไปขู่เขาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่โอ้โห
เพราะว่าผมแพ้ปลากรอบแม่งมีมีมีผล
ผมนี่ผมบอกให้นะถ้าก๊อฟถ้ากินปลากรอบผมนะ
อ่า
ชนะทุกคนไฟที่แล้วนี่มาเดี่ยวกดไปสามห่อ
อ๋อ
ผิวๆเลยรอบแรกเตะใครนะเตะแบบเดี้ยงแบบอย่างอย่างกับแมวเลยใครนะรอบแรกอ่ะ
ได้
ไม่เดียว
หอบลิ้นห้อยอย่างเงี้ย มาเดี่ยวอ่ะ
เอ้ยผมนี่
เอออะไรเหรอ
ที่เราแพ้เขาเราแพ้แพ้แรงอย่างเดียว
แพ้แรงแพ้แรงแล้วก็แพ้แพ้หน้าตาด้วย
แพ้แรง แพ้หน้าตา
หน้าตาไปเยอะ
ขอสามคำครับ
เบาๆหน่อย
เฮ้ยน้องมานี่ดิ
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่หน่อยเสื้อนี่ขโมยมาหรือเปล่า รถเนี่ย
นี่
ขโมยมาหรือเปล่า
ซีซั่น
อย่าบอกนะว่าเป็น เอฟซีอ่ะ
รุ่นแรกนะรุ่นแรกนะ
เอฟซี เลย
เอาดีๆ เอฟ ซี หรือเปล่า
เอฟซีเลย เอฟ ซี ตัวจริง
พิธีกรกาลครั้งหนึ่งชื่ออะไร
โค้กซีโร่ครับ
แล้วไหนอะโค้ก
วันนี้ไม่เห็นเลยครับ
โค้กหมดหรือเป๊ปซี่แฮ่สรุปเป็น เอฟ ซี ไม่ได้ขโมยมานะครับโอเค
นี่ครับเสื้อ
นี่มาจากที่ไหนมาวันนี้มาจากที่ไหนเนี่ย
เสื้อรุ่นแรกเลยอ่ะ
มาจากโคราชครับ
โอ้โหมามาเชียร์ใคร
มาเชียร์ทุกคนเลยครับ
เอาดีๆดิมามาโคราชมาเชียร์ทุกคนได้ยังไงอะ
เชียร์พี่โอ๊ตคอไลน์ครับ
เฮ้ย
อยู่โคราชเชียร์สระบุรี จะเชื่อได้ป่าวะ
เอาดีๆ
โอเคครับขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับเป็นแฟนคลับตัวยงเลย
โอเคโอเคครับผมครับ ผมสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับอ่าวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ฮะ
มาเชียร์
เบนซ์มือกระดูก
อ่ะไม่สรุปแล้วมาเชียร์เบนซ์มือกระดูกแล้วทำไมเอาเสื้อโอ๊ตคอไลน์มาใส่
เสื้อมันหล่นอยู่ข้างทาง
อ๋อ
แล้วเราก็เลยเปลี่ยนมา
เปลี่ยน
เอาเอาดีๆพี่
เอาดีๆเชียร์ทั้งคู่แต่ก็คือว่า
อ๋อ เชียร์ทั้งคู่แหละแต่ก็ก็คือว่ากระจายก็เชียร์โอ๊ตอ่า
ก็ ก็คือใจก็คืออยากจะลุ้นให้โอ๊ตหน่อยแต่เพื่อนทั้งคู่โอเคครับขอบคุณขอบคุณพี่หนึ่งทูมากครับขอบคุณครับวันนี้พี่ขมมานี่ในแบบมีนักมวยในดวงใจป่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่ ครับ
เอามาเชียร์เพื่อนรักดิครับมาเชียร์เพื่อนเชียร์โอ๊ตครับผม
โอ๊ตคอไลน์ใช่ไหมโอ้โห
ครับผมอ่าก็วันนี้ก็มาเชียร์เพื่อนครับคิดว่าเพื่อนน่าจะผ่านไปได้เพราะว่าเพื่อนซ้อมดีครับผมอย่าหลับนะ
อ่าบอกว่าอย่าถ้าเผลอนี่อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลับนะทำนองนั้นอย่าหลับนะ
อย่าหลับนะ เอาใครก่อน
นี่เรามาเจอบอสใหญ่เลย
โอ้
นี่นี่สวัสดีครับวันนี้มาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่ามาปล่อยกู้
สวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับ
ไม่ปล่อยหรอกบ้าแล้วโอ้โหตายแล้วกาแฟ
ปล่อยไปทั่วสนามมวยก็ไม่เว้น ปล่อยไปอีกซอยเนี่ย เขาบอกเก็บเก็บโหดดูด้วยเก็บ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 ดอกเก็บดอกดูด้วยนะอยู่ไงอ่ะ
บ้าไม่มีเรา
นี่ตัดกระเดือกแบบสารเด็กเลยอ่ะนั่งอย่างเงี้ย หูยิงจรวดแบบ เนี่ยโคตรโหดอ่ะบอกสารเด็กอ่ะ
มี โอ้พูดไปเรื่อย
มีร่างกายชั้นใต้เป็นไง
ร่างกายดีครับร่างกายดี
ดีเจอใครนะเจอกับพี่มณะ
เจอกับ พี่นายพี่นาย
เออพี่นายพี่นายนายโคราชขอสามคำพี่เอ็มหน่อย
เอ่อก็เต็มที่ครับผม
เต็มที่ครับสี่แล้วอ่ะ
อะไรวะเต็มที่ครับ
เต็มที่
โอเค
อ่ะวันนี้เรามาอยู่กับพี่แชมป์ใต้นะต้องถามความรู้สึกกับวันนี้ความพร้อมเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยยี่สิบผมเต็มที่เกินร้อย
โอ้โหร้อยยี่สิบนี่มันติดมาจากข้างในนะร้อยละยี่สิบโอ้โห ไม่ไม่ทิ้งนิสัย ใช่ โหดโหดที่หมายเลยดอกโหด
มาเต็มที่ผมกับว่าวันนี้กะว่ามาแบบว่าใจเย็นหน่อยไม่รีบร้อนแบบเดิมแล้วกะว่าพยายามประคองประคองไปเรื่อย
อืม มีอาวุธอะไรที่แบบทำให้เรากลัวบ้างป่ะแบบว่า
ๆความกลัวคือว่าบนเอาง่ายบนเวทีอะคือว่ามันไม่มีใครกลัวใครแล้วชั่วโมงนั้นนะคืออยู่ที่ว่าใครจะมีสติแล้วก็คือว่ามีความใจเย็นมากกว่ากัน
อ่า อ่า ขอสามคำให้กับพี่นายโคราชหน่อย
หลับแน่เพื่อน
โอ้ยพี่ต๋องศรีนินคนคนนี้อยู่เบื้องหลังในการฝึกซ้อมของแชมป์ใต้เลย
หลับ ทำไมอ่ะ อ๋อ
ถ้าเราจะดูทุกคลิปในทาง TikTok หรือโลกโซเชียลเนี่ยจะเห็นพี่ต๋องนี่ก็อ่าใช่
ทั้งลงนวม เรื่องวงเรื่องวิ่ง
ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบว่าแบบว่าเทรนเนอร์ให้กับแชมป์ใต้อย่างเดียวก็ยังเป็นเทรนเนอร์ให้กับโจ๊กเกอร์ด้วยเหน่งโจ๊กเกอร์บ้านใต้ด้วยเรามีโปรแกรมที่จะชกมวยไหม
ยังไม่มีเลยครับ
นะ
รออยู่รอรอรายการ
อ๋อเราก็เอาได้พี่มาสิเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกก็เป็นงานรุ่นนี้นักมวยของเราแชมป์ใต้เป็นไงฟิตซ้อมแบบ
คือการฟิตซ้อมแกเต็มที่ครับแต่ผมให้แกปรับสไตล์ในการชกใหม่
อืมก็คือ
เพราะว่ารอบที่แล้วเจอพี่ตาไปก็ใจร้อนยืนให้สวยอะยืนมวยอ่ายืนมวยให้สวย
ให้สวยให้แน่นหน่อยอืม
มีไม้ตาย
อ๋อวันนี้มีไม้ตายด้วย
อ่า อ่าพี่นายอ่าพี่นายจะโดนเหมือนอ่าต้ายมทูตไว้คอยดูกัน
อืมเข่าคู่แบบเข้ามานี่
เอ้ยนั่นไงนั่นไงยังไงแน่
งึก งึกอย่างนี้เลยนะบอกให้นะ
เอวดี
ฝากไว้ด้วยนะ
ขอสามคำครับ
ก็เอาให้สุด
อ่า
เอาให้สุดฝากบอกพี่นายเอาให้สุด
อ่า เอาให้สุดแล้วไปอยู่ตรงมุม วันนี้มาเชียร์ใครพี่เหน่ง
แชมป์ใต้ครับ
อ่า แชมป์ใต้ได้ข่าวว่าตอนนี้พี่เหน่งจะมีรายการชกด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ชกกับใครนะเหยินโจ๊กเกอร์
ครับ
อ่าวันที่เท่าไหร่นะพี่
สองเมษายนครับ
เป็นงานร่างกายฟิตซ้อมเดี๋ยวตอนนี้ดีป่ะ
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
เรามั่นใจมาเขาเขาเขาเด็กกว่านะแล้วก็เขาต่อยมวยมาตลอดด้วย
ถามว่ามั่นใจไหมผมก็ถ้าไม่มั่นใจผมไม่ขึ้นต่อยครับ
อ่าฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะดูดูไว้ด้วยนะว่าแก่แต่เก่านะครับผมอย่าคิดว่าเหน่งโจ๊กเกอร์ไม่มีอะไรนะครับผมใช่ไหมอ่าช่วยกันเชียร์แล้วแล้ววันนี้มาเชียร์แชมป์ใต้ใช่ไหม
ก็ ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้ดีมั้ย
ก็มวยไทยไก่เดือยครับธรรมดาใครพลาดคือคนนั้น
อืม อืม
มีสิทธิ์
ก็ขอสามคำให้กับนายโคราชหน่อยพี่
ขอให้เต็มที่ครับ
ขอให้เต็มที่นะครับนายโคราชขอบคุณพี่เหน่งมากครับขอบคุณครับ
ครับครับโอ้ยแต่ฟิ
แข็งแข็งปึ๊กเลยแข็งปึ๊กเลย เดี๋ยวผมไปเชียร์ผมไปด้วยวันที่ครับผมไปงานวันนี้ความฟิตซ้อมเต็มที่ขี้เต็มเคียงมา
ครับ ร่างกาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
ซ้อมช้า
ก็คือว่าอีกยี่สิบคือว่าชิวๆเลยรอบนี้เจอกับเบนซ์ไม่กระดูกว่าจะพูดจะว่าอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้พูดไปเรื่อย ซ้อมช้า
ตอนเช้าก็คือว่าไฟที่แล้วมีอาการ
ร่างกายไม่ค่อยดี เจ็บเจ็บมือเจ็บมือ
เจ็บด้วยใช่ใช่เจ็บมือได้ข่าวมาว่าไปเอ็กซเรย์มา
ใช่ครับ เอ็กซเรย์มาเอ็นฉีก
จริงๆหมอจะไม่ให้แบบซ้อมด้วยใช่ไหมฝืนว่างั้นฝืน
ไม่ใช่ต่อยเอ็นฉีกนะไอ้ <laughs> ต่อย
โอ้โหเล่นอยู่เรื่อยเลยเออไม่
ต่อย
วันนั้นไม่ถามนี่เขาก็แปลกคนนะเขาก็ทำแบบเขาก็ทำอย่างนี้ใช่ป่ะมือก็เลยแจกผมสอนวิธีการช่วยตัวเองไม่เชื่อผม
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
แต่ข้อ
ไม่ผมบอกว่าถ้าช่วยตัวเองอ่ะอย่าไม่ให้ใหญ่เจ็บมือให้จับไว้อย่างนี้แล้วก็
เอาแยะเอาแยะ
เออ
นี่รายการอะไรเนี่ยสิบแปดบวกวะเนี่ยโอ้โห
ขอสามคำให้พี่เบนซ์มือกระดูกครับ
ใส่เต็มที่
ใส่เต็มที่ บนเวทีแล้วใส่เต็มที่
ใส่เต็มที่ครับ
ถ้าถ้าโอ๊ตคอไลน์อยากมีแรงนี่ผมนี่ตัวนี้ช่วยได้เลย
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ของเก่งมังกร
ออสออสอ๋อออสออส
ออส
ออสออสของพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม
มา
ถ้าคุณไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงคุณอยากกระชุ่มกระชวยแบบว่าทางงัดทางงัดทางงัดทัดเงี้ยคุณแค่เม็ดเดียวเท่านั้นแหละ หูนี่กระดิกได้อย่างนี้เลยจริง
เม็ดเดียวนี่หลับเลย
ผมบอกให้
หลับนอนหลับ งานดี
คุณโอ๊ตพูด
ของเจี๊ยบของเจี๊ยบงานดีจริง
เนี่ยผมบอกได้เลย
ลองแล้วลองแล้ว
ไม่ใช่นี่นี่คุณเป็นใครเนี่ยคุณไปยืนอะไรมาคุณเป็นใครฮะ
คุณจะมาพูดอะไรแบบนี้กับผมไม่ได้นะคุณกินเล่น
อ่ะคุณเก่งมังกรกิม
โอ้คู่นี้เจอกันไม่ได้ว่ะคู่นี้แย่เลยเจอ
ต้องบอกก่อนว่าโค้กซีโร่เนี่ยเขาเกิดภารกิจป่วยนิดหน่อยก็เลยให้ผมเนี่ยมาเป็นพิธีกร
จำเป็น
จริงๆอะผมจะต้องตีหัวมดเอ็กซ์วันนี้พิธีกรก็เลยให้พี่นัทเขา
นัทมีเลีย
นัทเลียตลอดแต่ไม่มีเลียหรอกนี่ขายนี่เลียตลอดเลยบอกให้
อย่างเงี้ย
ก็คือแต่นี่ถ่ายพี่จุกดีกว่าวันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
มาเชียร์ลูกกอล์ฟวัดมะเขือ
ตั้งแต่ไฟที่แล้วลูกกอล์ฟแพ้ไปเนี่ยแพ้มาเดียวไปเนี่ยโอ้โหท้องเป็นเบ้อเร่อเลยนะ
จำไม่ได้
คือวันนี้ลูกกอล์ฟต่อยกับมาเดี่ยวอะไรก็ได้สักสามคำให้มาเดี่ยวหน่อย
ว้าวว้าวว้าวนะ
เฮ้ยอันนี้มันอาจารย์คงเนี่ยว้าวว้าวว้าว
มาเดี่ยวว้าวว้าวแน่
เดี๋ยวเรามาดูนี่โอ๊ตคอไลน์กองเชียร์โอ๊ตคอไลน์ว่าเผ็ดเด็ดเสด็จอะไรขนาดไหนมาดูเลยดีกว่าดูการแต่งตัว
เต็มเต็มที่ไหมวันนี้เต็มที่
หมายถึงหนูหรือพี่โอ๊ต
หนูอ่ะ
หนูเต็มร้อยเลยแต่พี่โอ๊ตเต็มสองร้อยค่ะ
ว่า
คอไลน์ทั้งใจพี่
คอไลน์จะชนะไหมวันนี้
แน่นอนพี่มันเรื่องจริงอยู่แล้ว
มีนับมีน้องมั้ยมีนับมีน้องมั้ยวันนี้คิดว่ามีนับมีน้องมั้ย
ทำไมฝั่งคน
เฮ้ย
หนูก็ฝั่งหนูก็ฝั่งทนแต่ว่าหนูต้องทรยศฝั่งทนวันนี้
ได้มันมันมันอยู่ที่การชื่นชอบมันไม่เกี่ยวกับการกีฬา
อันนั้นอันนั้นก็ฝั่งบ้านเราใช่ไหมอันนี้ก็พี่ชายเรา
ใช่
สามคำให้กับเบนซ์มือกระดูกหน่อย
วันนี้เอาเบาๆนับแน่นอน
เฮ้ย
นี่นับแน่นอน
แน่นอน
เฮ้ยปุ้มแม่งไปไหนวะเห็นปุ้มป่ะเฮ้ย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 ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่เกงมันหลวม
แกแม่งนักมวยด้วย
ไม่ใช่กางเกงมันหลวม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้โหเพื่อนอ๋อเบนเบนเบนนัดชี้ตาวันนี้รอบรอบน็อกเอาท์
แล้วแล้วฟิตป่ะพร้อมอ่ะแบบร่างกายแบบเต็มที่ป่ะวันนี้
คือวันเนี้ยพร้อมเราเราเรารู้วันแล้วไงว่ามันวันยังไงมันพร้อมทุกครั้งแต่วันเนี้ยมัน
มันต้องพร้อมเป็นพิเศษ
ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าแพ้ไม่ได้
ใช่
แพ้คือการตกรอบ
อาวุธของเขาที่เราจะต้องระวัง
เราจะมีลูกเก็บอาวุธเขายังไงบ้าง
อาวุธไหน
แข้งซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย
คือซ้ายล้วนๆ
ที่เราต้องระวัง
ใช่
เป็นกำลังใจให้เพื่อน
เพื่อนผมด้วยเพื่อนผมด้วย
สามคำให้กับโอ๊ตคอไลน์หน่อย
เอาให้อยู่
เอาให้อยู่เอาให้อยู่นะ
ถ้าคุณอยากจะชนะผมคุณต้องเอาให้อยู่ใช่ไหม เป็นไงความมั่นใจวันนี้เพื่อนพกมาเท่าไหร่เต็มร้อยแต่ดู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 จากร่างกายนี่คือว่า
นั่นเปียนะ
คือผอมลงนะ
นั่นเปีย
รีดผ้าเหรอ ต่อยมวยแล้วไปรีดผ้าอะไรอ่ะเอาดีดิ ตื่นมาเนี่ยเราอ่ะเอาไปเติมเอาเอาไปเติมก่อน โอเคเพื่อนขอสามคำให้กับกอล์ฟมันมะเกลือหน่อยวันนี้ ไปนอนดีกว่ามั้ง สามคำเพื่อนไม่ใช่สิบคำสามคำ
เต็มที่ครับผม
เต็มที่ครับ
เต็มที่เลยครับ
นี่เราต้องบดใช่ไหมเราต้องเดินบด คือแบบ ยืนได้ก็ยืนยืนได้ก็เสร็จเรา มาล้าหน่อยสามคำ
ลุยเต็มที่
อ่าลุยเต็มที่นะครับผมอ่า
อยากเจอจริงอยากเจอพวกนักมวยคอลายอ่ะฮะไอ้เจ้ามวยฟิตดีๆผมอยากเจอที่ข้างเนี้ยเจอนะพวกแถวสระบุรีเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้าเฮ้ยโอ๊ตมาเพื่อน
เพชรดำครับผม
นี่เพื่อนผมเจอเพชรดำผมต่อยดีเออสุดยอดเออ สุดยอดเพื่อนเนี่ยผมเชียร์โอ๊ตมาตลอดอยู่แล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้อ่ะไม่แล้วเมื่อกี้ที่ด่าโอ๊ตโอ๊ตไหน
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตบ้านตลิ่งชัน
อ๋อที่จะตบหัวมันนะแบบ
เออนั่นแหละโอ๊ตนั่นแหละโอ๊ตตามานโอ๊ตตามานเออไม่ใช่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 กิยักษ์คนละโอ๊ตคนละโอ๊ตกันนี่โอ๊ตเพื่อนผม เออพวกกัน
ไอ้นั่นโอ๊ตแมนยู
เออเออโอ๊ตแมนยูเออ
ใช่ป่ะ
แมนยูเลย เหตุผลนะจุดประสงค์ที่ตั้งตั้งบ้ามาวันนี้ไม่ได้มาเพราะมวยนะผมบอก
ทำไมมาเพราะอะไร
คุณไม่รู้หรอกเพราะตั้งปั้มบ้านเนี่ยเสพอะไรบางอย่างจนติดงอมแง
ใช่เสพอะไรเพื่อน
หนังปลาทอดวันนี้มาเอาหนังปลาทอดจากผม
เขาบอกเลยว่าหนังตุ๊กเข้ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ อร่อยปะอร่อยไหม
อร่อยมากครับคือผมเลี้ยงไก่ไปเพลินๆเพลินๆเงี้ยครับผมมันไม่พอกินครับความเพลินนะเพราะว่าผมกินไปด้วยแล้วผมก็เอาให้ไก่ด้วยกินด้วย
ไก่กินเป็นไง
ไก่กินปุ๊บขี้แตกขี้แตกเลยไม่ใช่ล้อเล่นนะก็คืออร่อยมากครับวันนี้มารับกับตัวเองเลยวันนี้สั่งไปสิบห่อ
สิบกับกับเรามีนักชกในดวงใจมาด้วยเราข้างใครแบบโอ้ยเราอยากจะมาเชียร์แบบยิงยันยันข้างเวทีอ่ะ
ผมมองไว้มีพี่แชมป์
เอาคนเดียว
กับพี่โอ๊ตนะครับ
โอ้โหฝากสามคำให้กับมานะหน่อยสามคำเป็นตัวแทนแชมป์ใต้
ครับผมเก็บอาวุธดีๆนะครับพี่วันนี้พี่แชมป์จุกจิกแน่นอนจักกู้
โอ้โหแทนที่จะบอกว่าสามคำหนังปลากรอบโอ้โห โอ้โหไม่บอกของเราบ้างอ่าสวัสดีน้องยองด้วยนะครับผมมาเชียร์ใครเป็นพิเศษบ้างนี้
มาเชียร์แชมป์ใต้ครับ
โอ้โหก็คือว่าทำไมเราถึงต้องเชียร์แชมป์ใต้
เออผมว่า
อย่าบอกนะว่าชอบซิกแพคเขาแบบดูแล้วมันรันจวนใช่ไหม
ชอบเหมือนเราเลยอ่ะเราก็ชอบ
เล่นเข้าไปก็ไม่มีพี่
โอเคยังไงขอสามคำให้กับพี่นายพี่นายโคราชหน่อยที่ต่อยกับแชมป์ใต้สามคำพอ
เหนื่อยแน่ๆครับ
อ่าบอกฟังนะ ก็อยู่กับพี่จวบ
พี่ครับจวบ
อ่าพี่มาเชียร์ใครเนี่ย
เชียร์โอ๊ตคอไลครับน้องชายครับน้องชาย
โอ๊ตคอไลน์
ใจหัวใจ
เอฟซีเยอะเลยนะ
เยอะมากน้องชายน้องชายเจอ
ผ่านน้องนี่พี่ผ่านพี่คิดว่าโอ๊ตคอไลน์เป็นนี้แบบก็จะผ่านมั้ย
ผ่านครับยังไงก็ต้องผ่าน
สามคำให้กับ
ผู้ต่อสู้
เบนซ์มือกระดูกหน่อย
ระวัง โอ๊ตคอไลน์ให้ดีนะครับเพราะว่าโอ๊ตคอไลน์นี่หนักจริงๆนะครับบอกให้เลย
โอ๊ตคอไลน์หนักจริงๆนะครับสิบคำนะครับผมวันนี้นะ
เขาขอลบคำครหาคอมเมนต์หน่อย
อ่ะ
ใน อี พี
ก็มีแบบว่าอะไรนะเขาบอกว่าเรารู้จักกันจริงหรือเปล่าว่าวันนี้มาพอดีนะ
พี่บอกเลยจากปากพี่เอง
นี่น้องชายครับน้องชายเหมือนน้องชายแท้ๆเลยรักมากคนนี้
เนี่ยครับคือทุกคนน่ะที่ออกในรายการเราอ่ะเขาอยู่กันแบบพี่น้องถ้าเขาไม่รู้จักกันเขาไม่มามั่วกันหรอก
ก็คือว่าต้องต้องบอกก่อนว่าการไปอยู่ข้างในอ่ะมันมันมันอีกคนละรูปแบบกับการอยู่ข้างนอกการใช้ชีวิตคือการอยู่ข้างในอ่ะมันเหมือนว่าชีวิตประจำวันมันบังคับให้เราต้องทำต้องเป็นไปอย่างนั้นบางครั้งบางเรื่องราวมันฝืนความรู้สึกเราถามว่าทุกคนอ่ะมันไม่อยากที่จะไปไปลงต่ำไปลงทำจำสิ่งไม่ดีอะไรไม่ดีหรอกทุกคนติดคุกไม่อยากกลับบ้าน
มันไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนั้นหรอกครับ
บางสถานการณ์โดนอีกครับมันก็ต้องทำใช่ไหมพี่แต่พอออกมาข้างนอกแล้ว ทุกคนต่างโตเป็นพี่น้องกันคือเรื่องราวอดีตเขาไม่ทิ้งไว้ข้างหลังนะ
ทิ้งไว้ข้างหลังมาแล้วทุกวันนี้ทำมาหากินอย่างเดียว
ก็ต้องขอขอบคุณพี่โขมกับพี่จวบด้วยครับผมครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ออสพานทองต้องบอกก่อนวันนี้มาจากไหนเนี่ยพี่อย่าบอกนะมาจาก
จันทบุรี
โอ้โหมาหาข้ามาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
โอ๊ตคอไลน์ไงขับรถมาตั้งแต่เมื่อวานซืน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อเมื่อคืนเนี่ยไปว่าไปเขากูดมา
เอาให้แน่พี่ผมเห็นพี่อยู่อ่างอบนวด
เอาดีๆเดี๋ยวก็โอ้โหทำว่าเขาเนี่ยไต่ละมดเอ็กไม่ได้เรื่องเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เอา
เบียร์ด้วย
ไปด้วยใช่ป่ะอ๋อ
ปั่นยังไงก็ไม่ขึ้น
เออมาขอสามคำให้กับเบนซ์มือกระดูกหน่อย
พี่พูดได้เขาฝั่งทนฝั่งเดียวผม
เอาละ
เอาเป็นมือดูพี่พูดเลยพี่พูดเลยพี่จริงๆพูดเลย
แล้วแต่นะ
เอาแล้วแต่นะ
หยอก
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
วันนี้พี่มามาจากไหนครับพี่
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นมาจากขอนแก่นเลย
ครับผม
ข้ามน้ำเอ้ยข้ามจังหวัดมาเลยนะมาจากขอนแก่นนะพี่ตั้งใจที่มาเชียร์ใครวันนี้
วันนี้ เอฟ ซี สิงไอ เอฟ ซี สระบุรีครับโอ๊ตคอไลน์ครับ
โอ้โหโอ๊ตคอไลน์ไฟเนี่ยเขาจะผ่านง่ายไหม
ผมไม่เคยเห็นเป็นแต่คือว่าประมาทไม่ได้ครับคือนี่มันมันกีฬาเกิดขึ้นได้หมด
ขอให้พี่แอฟพูดสามคำให้สำหรับเบนซ์หน่อย
ไม่น่ารอด
โอเคไม่น่ารอดนะ
มวยมันมันไม่ควรพลาดมาประชันกันอีกภาคไม่ต้องทำให้ยุ่งยากใส่กันเลยไม่พูดมากสู้กันเพื่อมิตรภาพกติกามารยาทใช้ทั้งเชิงและลูกบ้ามวยกีฬาประจำชาติสิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์ของซีโร่กาลครั้งหนึ่ง สิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์ของซีโร่กาลครั้งหนึ่ง
เป็นไงครับอย่างที่เป้าหมายวางไว้เลยครับ
ก็อย่างที่ตั้งหมายไว้เอ้ยอย่างที่ตั้งใจไว้ครับผม ก็อาจจะมีแกว่งๆบ้างยก ยกหนึ่งยกสองแต่ยกสามก็กลับไปตามแผนครับที่พี่เลี้ยงเขาบอกมา ก็วางแผนมาประมาณนี้ครับตียกสามแทงเขายกสามครับ
แล้วไปไปหน้าวางเป้าอยากเจอใครครับ
ก็แชมป์ใต้ครับแชมป์ใต้
แมตช์นี้พี่ก๊อฟทำเต็มที่อะครับพี่
เต็มที่แล้วแต่ ยกสามต้านเขาไม่อยู่ เขาร่างกายดีมากเขาแล้วก็บวกกันใหญ่เขาปั๊มเราจนแบบ เราก็ยกบังดูดิขาเตะไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ขาเตะไม่ขึ้นแล้วอ่ะเราได้เต็มที่ก็เตะซ้ายพอเขาถึงตัวเขาถึงตัวหนีไม่ออกสู้ได้แค่เหลี่ยมแบบนี้เราหนีเขาไม่ออกทำเต็มที่แล้วก็ เสียใจนะทำให้น้องๆมันไม่ได้น้องที่มาดูก็ เราก็ทำให้มันไม่ได้ไงพยายามฝืนยืนแล้วพอเราฝืนแล้วมัน คืออายุแบบนี้มันมันไม่มีก๊อกสองไงคือหมดแล้วหมดเลยอ่ะแต่เขาร่างกายเขาดีเขายืนระยะได้ผมก็เต็มที่แล้วขอโทษด้วยนะครับว่าไฟนี้ก็คือ ต้านเขาไม่ไหว
มวยมันมันไม่ควรพลาดมาประชันกันอีกภาคไม่ต้องทำให้ยุ่งยากใส่กันเลยไม่พูดมากสู้กันเพื่อมิตรภาพกติกามารยาทใช้หนึ่งเชิงและลูกบ้ามวยกีฬาประจำชาติสิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์ของซีโร่กาลครั้งหนึ่ง สิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์ของซีโร่กาลครั้งหนึ่ง
ตามเป้าตามเป้าแต่เราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าไฟที่แล้วเยอะเพราะมาหน้าแข็งแข็งกว่ากว่าเบนซ์มือกระดูกเยอะ มาหน้าแข็งไล่แขนสู้เขาไม่ได้ถ้ามียกพี่เสร็จแน่ เพราะว่าเพราะว่ามัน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 เล็กกว่าเราแล้วเรามันแข็ง แต่ว่าเราเราเราได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบใหญ่เราก็เลย ก็เลยบีบชนะมาได้
ที่ซ้อมมาเนี่ยชกวันนี้สิบตังค์ยังไม่ได้เลยไม่ได้โม้ ถ้ามันได้สักห้าตังค์ที่มันซ้อมมาเขาตายแล้วไม่มีเลยจิ้มขวาแทงซ้ายไม่มีสักทีหนึ่งทีเดียวก็ไม่มี ไม่ใช่เรามาต่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนมาทะเลาะกันเรามาต่อยเพื่อเกมกีฬาแพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่ง ลงมาก็พี่น้องกันยงลากขึ้นไปชกมันก็ต้องเชียร์กันนั่นแหละแต่ว่าลงมาแล้วก็พี่น้องกันทุกคน
ฝากฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามผมฝากขอบคุณมากที่มาเชียร์ผมและให้กำลังใจผมวันนี้รอบต่อไปก็ก็ก็ให้เป็นแบบนี้ด้วยครับช่วยเชียร์ช่วยช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับขอบคุณครับ
ไฟนี้คิดว่าตัวเองพลาดตรงไหนครับพี่
แพ้กำลังครับพี่นันแกตัวใหญ่แกแข็งแกร่งครับ ผมก็รู้ว่าเป็นเป็นรองเยอะแต่ผมก็ สู้ได้เต็มที่แล้วครับ ก็ แพ้แต่แพ้แพ้ความแข็งแกร่งความใหญ่ครับ ก็แต่ก็สนุกวันนี้ทำเต็มที่แล้วครับก็ ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังนะแต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วครับฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปเนาะ ว่าไปรู้จบมวยได้ทำอะไรต่อคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
มวยมันมันไม่ควรพลาดมาประชันกันอีกภาคไม่ต้องทำให้ยุ่งยากใส่กันเลยไม่พูดมากสู้กันเพื่อมิตรภาพกติกามารยาทใช้หนึ่งเชิงและลูกบ้ามวยกีฬาประจำชาติสิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์ของซีโร่กาลครั้งหนึ่ง สิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโม เตอร์โค้กซีโร่กาลครั้งหนึ่ง Season Two
ไฟนี้เป็นไงครับพี่
ไฟนี้ก็ ถือว่าเหนื่อยเพราะว่าเบนซ์เขาก็ความเป็นมวยเขาก็มีอยู่แต่ว่าเอาจริงๆเขาเขา คือเขาเสียเปรียบน้ำหนักเราเยอะไงเขาเลยแบบ
มาแล้วมาแล้วมีคน
เลยแล้วก็มีคนมาเชียร์ด้วยบอกให้ต่อยยับซ้ายยับ เขาบอกให้ยับยับก็ต่อย แล้วตอนแรกบอกไม่มาทำไมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดี เอฟ ซี ไปขับนะครับทุกคนนี่ตั้งใจมาเชียร์
ขอบคุณน้องชายสุดหล่อมาก
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
แล้วมีไฟเมื่อไหร่
มีไฟเมื่อไหร่แล้วพี่กับผมปะล่ะ
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่ต่อพี่ต่อ เพื่อนเมื่อเพื่อนเข้ามาผมหมดเวลาที่จะเป็นครับผม
เพื่อนน้ำหนักน้อยไงเป็นรองน้ำหนักด้วยใช่ไหมสภาพร่างกายเราด้วยเนาะ
ก็ไม่เป็นไรโอ๊ตโอ๊ตดีแล้วดีแล้วผมผม ไม่ดี แล้วก็
แต่ถือว่า ถือว่าสุดยอดอ่ะเพื่อนเพราะว่าผมดูจากที่ต่อยกับพี่นัทมาคือผ่านพี่นัทมาได้ก็สุดยอดแล้วถือว่าใจไม่สุดยอด
คือที่ผมเมื่อกี้สัมภาษณ์ผมกลัวนะกลัวจังหวะสองโอ๊ตเพราะผมระแวงซ้ายกับระแวงขวาระแวงซ้ายทั้งสองข้างทั้งหมัดทั้งมือเลยนะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเก่งๆอ่ะ
ใช่เพราะเราไม่รู้จะออกที่ผมตั้งตั้งตั้ง
ผมตั้ง
ตั้งต่ออ่ามาสองการมาฮุกซ้ายฮุกขวาอีก
ใช่
หมัดหน้าด้วย
เพราะว่าไปที่แล้วผมโชว์ที่หนุ่ม
ใช่ใช่
เพื่อนเลยระแวง
เออผมนี่ผมระแวงหมดเลยนะแต่ระแวงซ้ายมากกว่าเพราะโอ้ซ้ายหนัก
ก็ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนเลย สุดยอดมากเลยเบนซ์สุดยอดเลยขอบคุณมากเพื่อน
โอเคเพื่อน
มวยมันมันไม่ควรพลาดมาประชันกันอีกภาคไม่ต้องทำไม่ยุ่งยากใส่กันเลยไม่พูดมากสู้กันเพื่อมิตรภาพกติกามารยาทใช้ทั้งเชิงและลูกบ้ามวยกีฬาประจำชาติสิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่งโปรโมเตอร์โค้กซีโร่กาลครั้งหนึ่ง สิงห์มาวินเขาจัดให้กาลครั้งหนึ่ง โปรโมเตอร์โค้กซีโร่กาลครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
พี่เสือเป็นไงบ้างครับพี่มาเชียร์พี่แชมป์ทุกไฟเลยพี่
สนิทกันรักกันเพื่อนกันนะแต่สนุกนะสนุกคู่เลยผมดูแล้วคู่ชิงน่าจะเป็นโอ๊ตกับแชมป์ โอ๊ตคอไลน์น่ากลัวนะแชมป์ถือว่าฝึกดีนะอยู่ค่ายดีด้วยเอ็มเขาระเบียบดีด้วยสุดยอดนะครับมันมากซีซั่นนี้ต้องติดตามบอกเลย
ไฟนี้คิดว่าตัวเองเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่ายังต้องปรับเปลี่ยนเรื่องการนะผมแล้วก็คือว่าบางสิ่งบางอย่างคือยังยังตื่นเต้นอยู่ยอมรับว่ายังตื่นเต้นอยู่ครับผมจะทำแต่ละไฟแต่ละไฟให้ดีสุดครับ
อยากฝากคู่ต่อสู้ที่ต้องเจอเราในไฟหน้าไหมพี่
ก็คือว่าอยากฝากถึงคู่ต่อสู้ทุกคนนะผมมาถึงขึ้นบนเวทีก็คือว่าชกให้สนุกชกเต็มที่ครับผมเราลงมาก็คือพี่น้องเหมือนกันเหมือนเดิมครับผมแพ้ชนะคือทำเต็มที่ครับก็อยากฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็พี่น้องทุกคนที่มาเชียร์มาเชียร์ผมถึงขอบสนามครับผมแล้วก็ ที่ว่าอยู่ที่บ้านที่ว่ามาไม่ได้บ้านไกลผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและฝากเป็นแรงเชียร์ผมด้วยครับผม จะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ดีขึ้นกว่าไฟแรกครับเพราะว่าไฟแรกเขายังยังยังลนนะฮะแล้วก็ตื่นเต้นนะครับก็ ไฟนี้นิ่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ต่อยตามเกมที่ที่ที่บอกนะครับ เพราะว่าการชกระยะยาวๆเนี่ยเพราะมันมันต้องเจออีกอีกหลายหลายคนนะครับ เพราะระยะเข้าไปในลึกๆแล้วเนี่ย มันไม่มีใครง่ายแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้มองว่าเราเนี่ยเป็นเต็งแชมป์หรืออะไร เพราะว่ามีคนที่น่ากลัวที่เข้ามาสี่คนเนี่ยคือน่ากลัวหมดเลยนะครับ ก็มีหมัดมวยอะไรมันเกิดขึ้นได้ แต่ผมพยายามบอกเพื่อนให้ทำให้เต็มที่ในแต่ละไฟต์ครับผม
ไฟต์นี้คิดว่าตัวเองพลาดตรงไหนพี่
ซ้อมซ้อมน้อยซ้อมน้อยไฟนี้ซ้อมน้อยไปหน่อย เจ็บรักษาแผลก็เป็นร่วมเดือนได้ซ้อมไม่กี่วันก็ฝากขอโทษด้วยนะครับครับก็เต็มที่เลยครับ สู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริง ฝากขอโทษด้วยครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอโทษจริงๆครับ
แล้ววันนี้เราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนเลยดีกว่าครับผมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
และอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับเผื่อมีคลิปดีๆมันๆในคราวหน้าจะได้ไม่ต้อง จะได้แจ้งเตือนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนดีกว่านะถ้าคืนอยู่ต่อไปมั่วตู้ถั่วตัดหมดแล้วลาก่อนครับผม
มวยมันมันไม่ควรพลาดมาประชันกันอีกภาคไม่ต้องทำให้ยุ่งยากใส่กันเลยไม่พูดมากสู้กันเพื่อมิตรภาพกติกามารยาทใช้ทั้งเชิงและลูกบ้า มวยกีฬาประจำชาติสิงห์มาวินเขาจัดให้